สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ฝ่าย Channel ชัยมงคลนะครับ อ่า วันนี้ก็มา อ่าถ่ายเปิดราคาเช่นเคยครับ นะอัปเดตกลับมาอัปเดต แม่เงินนะครับท่านผู้ชมครับ ที่คอกของลุงเอียดนะครับ ที่โชว์อยู่หัวคลิปนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ ของทางช่องนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม นะครับ ท่านที่จะถ่ายคลิปเปิดราคาก็แอดไลน์เข้ามานะครับ ลุงเอียดสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่า
ผมชื่อละเอียดชำนิเขตการสามสิบสี่หมู่สิบ ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานี
ครับผมเบอร์โทรศัพท์อะไรนะ
ศูนย์แปดหนึ่งสองเก้าหกสี่แปดหกสี่
ครับผม อ่าคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับวันนี้แม่เงินเนี่ย ได้คลอดลูกแล้วนะครับอ่าได้ออกอ่าออกคลิปไปคลิปก่อนเนี่ยก็มีท่านผู้ชมอ่าหลายท่านนะครับ อ่าได้ อ่าได้สนใจแม่เงินอยู่นะครับ ก็มีหลายท่านนะครับที่สนใจนะครับ อ่าแต่ว่าตอนนี้แม่เงินก็ยังอยู่นะครับพอดีวันเมื่อคืนเนี้ยนะวันที่เท่าไหร่นะเมื่อคืนเนี้ย
เมื่อคืนนี้วันที่ ยี่สิบ
วันที่ยี่สิบนะครับวันที่ยี่สิบ
วันที่ยี่สิบมันก็ออกวันที่วันที่ยี่สิบเอ็ดเมื่อคืนนี้
อ่าคลอดกลางคืนนะครับแม่เงินเนี่ยได้ได้คลอดกลางคืนแล้วก็ อ่า วันรุ่งขึ้นวันนี้ก็จะเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมก็มา อ่าถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมนะ อ่าวันนี้แม่เงินเป็นแม่ที่มีสี่ชีวิตนะครับมีลูกอีกสองตัวไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับไปตามฝูงใหญ่แล้ว ลูกตัวโตเขาเป็นเพศเมียนะครับอาจจะท้องแล้วนะครับชื่อชื่อสร้อยเนาะ
ชื่อพลอยชื่อพลอย
ชื่อพลอยนะครับชื่อพลอยแล้วก็น้องตัวน้องอีกตัวหนึ่งที่รองลงมาเป็นตัวผู้เนาะ
ครับ
เป็นตัวผู้ชื่ออะไรนะ
ชื่อมงคลครับ
ชื่อมงคลนะครับแล้วเขาก็มีน้องเกิดเมื่อคืนนี้ครับตั้งชื่อยังยังไม่ได้ตั้งชื่อ
ยังยังยัง
อ่านี่นะครับครอบครัวของแม่เงินตอนนี้ลุงลุงเอียดจะจะบอกราคาเพิ่มเท่าไหร่ครับ
อีกแสนหนึ่งหมื่นอีกอีกอีกหมื่นหนึ่งห้าพัน
อ่าก็คือหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับ
คลิปที่แล้วเนี่ยเขายังไม่ได้คลอดนะครับยังไม่รู้ว่าลูกเป็นเพศไหนลุงเอียดก็เลยเปิดที่หนึ่งแสนบาทถ้วนนะครับท่านผู้ชมยังไม่ได้เอาไปไหนนะครับ ตอนนี้
ยังอยู่ยังอยู่
เกิดมาแล้วครับเป็นเพศเมียสวยด้วยครับอ่าสวยด้วยนะครับก็คืออ่าลักษณะแม่เงินนะครับสูงที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับมีความหนาอ่างอ่าเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเดี๋ยวจะพาไปดูลูก อ่าจะพาไปดูลูกครับลูกเนี่ย เกิด มา ได้หนึ่งหนึ่งวันนะหนึ่งวันนะ
ยังไม่ถึงหนึ่ง
อัตลักษณ์ของลูกนะครับ ตาแต้มชัดเจนครับท่านผู้ชมครับ ตาแต้มชัดเจนเอออย่าอย่าเหยียบลูกด้วยล่ะ เออจุงจุงอ้อมๆไปทางผลจังน้อย เออ <coughs> นี่ครับตาแต้มครับมี จุดรอบคางชัดเจนนะครับอ่องสองอ่องยาวเฟื้อยไปทางนี่นะครับยาวอ้อมเลยนะครับนี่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  เออ นั่นเห็นไหมครับยาวขึ้นไปถึงเง่าหูเลย นะครับแล้วแข้งขานี่ใหญ่นะครับ อ่ามีสีขาวซึ่งพ่อของเขานี่นะครับ อ่าลุงเอียดตั้งชื่อว่าเจ้าห้างทองนะ อ่าห้างทองเนี่ย จริงๆแล้วก็เป็นลูกที่มีที่มาดีนะครับอ่าเป็นพ่อดีเลยแหละ แต่ไปพูดมากไม่ได้เพราะเราไม่มีใบ อ่านะครับพ่อที่ได้มาไม่มีใบรับรองมาก็เลยพูดได้แค่นี้ ทีเนี้ย เจ้าเจ้าห้างทองเนี่ยนะครับ ห้างทองเนี่ยแต่ว่าจริงๆนะครับท่านผู้ชมอาจจะงง เจ้าห้างทองเป็นที่มีชื่อเสียงเนี่ยตอนนี้อยู่ที่กำแพงนะครับอันนั้นเจ้าห้างทองที่เขา เขามีชื่อเสียงโด่งดังนะครับแต่ว่าลุงเอียดตั้งชื่อควายคุมฝูงของเขาเนี่ยชื่อห้างทองเหมือนกัน อ่า เจ้าห้างทองคุมฝูงอยู่ที่นี่นะครับ อ่าใต้ทับกับแม่เงินนี่นะครับแล้วก็คลอดตัวนี้ออกมาเนี่ย ปรากฏว่าลูกเจ้าทองที่ที่ที่คลอดออกมาแล้วเนี่ยทุกแม่ครับดีมากเลยเป็นลูกเป็นพ่อที่ส่งลูกดีมากเลยครับ อ่าแข้งขาใหญ่เดี๋ยวผมจะลองลองไล่ให้เขาลุกเขาจะลุกเอาเอา เออ เอาลุกอีลาลุกลุก ลุกเร็วลุกลุก ลุกขึ้น บ่มันบ่มันฟังบ่รู้เรื่องบ่เนาะบัดนี้เนาะหัวก็เกิดเนาะ โอ้ขันเกิดโดนแล้วก็ว่าเนี่ยแหละอาจสิฟังรู้เรื่อง <laughs> โว้ย ปาดหน้าผากไม่เห็ดคอมรอมดีเท่านี้ไหมเอาลูกลาลุกลุก เร็ว เร็วลุกเถอะเมีย โอ้สงสัยหัวก็เกิดฟังบ่รู้เรื่อง เอาไปไป อ่ะ นะครับ เดี๋ยวไปดูแม่ก่อนนะครับนี่ ลักษณะของแม่เนี่ยนะครับจะเป็น เอ่อ นู่นนะครับรังนมอย่างใหญ่เลยนะครับแล้วก็ เอ่อ ท้ายนี่เป็นท้ายมะนาวตัดนะครับท้ายตัดลึกจริงๆเอาลุกแล้วลุกแล้ว เออเอาเอาเอา นี่นี่เห็นไหมครับ แข้งขาใหญ่ครับ อ่านี่ครับเป็นเพศเมียครับนู่นนู่น ยอลูกยอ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  ยอยอ อ่าจะไปกินนมแล้วนะครับนี่นี่ เอา <laughs> เดี๋ยวจะพา จะพาดูครับนี่ มีตาแต้มชัดเจนครับดูแข้งขาดูอ่องโอ้ยขายาวจริงๆนะครับ โอ้เจ้าทองนี่จ่ายลูกดีนะเนี่ย เจ้าเจ้าห้างทองนี่จ่ายลูกดีนะเนี่ย เออ นี่นะครับหนึ่ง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 
นั่นเลย
แข้งขายาวนะครับอัตลักษณ์มีครบครับ อ่องสองอ่องชัดเจนนะครับมีจุดรอบคางมีตาแต้มแล้วก็ถุงเท้าชัดเจน นี่ เออเอาละ อัพราคาขึ้นมาครับนิดหน่อยครับท่านผู้ชมครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ บางท่านท่านอาจจะชมคลิปก่อนนี้แม่เงินจะลุงเอียดจะบอกไว้ที่หนึ่งแสนนะครับตอนนั้นยังไม่ได้คลอด ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมได้ไปตั้งแต่ตอนนั้นนะครับตอนวันนี้ก็จะไปคลอดที่ที่บ้านของท่านแหละครับ อ่า
ก็ไอ้นั่นมันดีจังเลยนะ ไอ้ ขวัญนะคู่อะไรน่าเนี่ย
ลุงเอียดจูงจูงแม่ไปอีกสักหน่อยที่มันมันเป็น เงาแดดเออ นี่แหละครับ อ่าแม่เงินเนี่ยมีความหนานะครับ หนาแล้วก็หนาลึก อ่า ส่งลูกดีนะครับลูกเขาไม่ได้อยู่นี่สองตัวนะครับท่านผู้ชมครับบางทีอาจจะบอกว่าเอ๊มีแม่กับลูกเล็กเนี่ยขายแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนี่ไม่ใช่นะครับสี่ชีวิตนะครับสี่ชีวิตนะครับครอบครัวของแม่เงินเนี่ย ลูกตัวโตเป็นเพศเมีย ลูกตัวรองลงมาเป็นเพศผู้นะครับ และก็ลูกตัวเล็กนี่เป็นเพศเมียครับแล้วก็แม่อีกรวมเป็นสี่ชีวิตนะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับท่านผู้ชมครับ
อีกประมาณหนึ่งเดือนนี้อาจจะทับได้
นี่นะ คือลักษณะอ่าแม่เงินเนี่ยเขาออกเขาคลอดลูกมา ประมาณกี่เดือนลงเหยียดเขาทับอีกอะ
เจ ที Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
เดือนเผลอเดือนก็ทับทับได้
เดือนเลยนะ
ครับ
อู้ลูกถีเหมือนกันนะแม่เงินเนี่ย
ลูกมันที
ท่านผู้ชมครับลูกเนี่ย
เผลอยี่สิบเอ็ดวันถ้ามันเป็นสัตว์ก็ทับเลย
ไง
ครับ
สำหรับลูกตัวนี้นะครับมีขวัญคู่นะครับ นี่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  ขวัญคู่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่คู่นี่ครับนี่คู่คู่นี้นี่จุดหนึ่งนี่จุดหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงนี้อันหนึ่ง เออ แล้วก็ตรง
เบ้าตาได้ไหมเบ้า
มีไหม
มีที่ไหนเนี่ย
เออตรงดั้งมีนะ นี่โอ้ขายาวครับขายาว อัตลักษณ์ออกหมดเลยนะครับ อ่าถุงเท้าชัดเจนเอา ยอลูกยอยอยอ
อืม
เออ เกิดแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้เสียดายเนาะที่ไม่ได้เอาไปตอนนั้นเนาะ
ได้ ผมก็เสียดายกันเยอะนะ
เออ ถ้าหากว่าท่านยังชมอยู่นะครับ ที่เคยชมคลิปก่อนแล้วก็รู้จักแม่เงินแล้วเนี่ย อ่าถ้ายังชมอยู่เนี่ยถ้าอยากจะกลับมาอ่าโทรมาคุยมาสอบถามก็ยังอยู่นะครับแม่เงินยังอยู่ครับ เออนี่แหละ เป็นควายอุทัยนะครับเป็นควายเหล่าเก่าอุทัย อ่าลูกตัวโตเขาเป็นลูกของเจ้าโชคของเสียพืช อ่าพูดอีกนะครับพูดซ้ำอีกนะครับ ลูกตัวโตเขาเป็นลูกของเจ้าโชคเสียพืชแล้วก็เจ้าโชคของเสียพืชเป็นลูกของเจ้าโชคของกำนันโป๊ตนะครับ อ่าลูกตัวโตของแม่นี้นะครับ มีศักดิ์เป็นหลานของเจ้าโชคกำนันโป๊ต แล้วตอนเนี้ย อาจจะท้องใช่ไหมน้องเอียด
อาจจะท้อง
เจ้าพลอยเนาะน้องพลอยนะครับอาจจะท้องคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะท้องเพราะว่าเจ้าทั่งทองเนี่ยอาจจะทับไว้แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาก็อายุสองปีกว่าไปแล้ว อ่าซื้อไปสี่ชีวิตเนี่ยอาจจะมีอีกหนึ่งหัวใจนะครับอยู่ในท้อง อ่าท่านผู้ชมครับ อ่า ตอนนี้ถ้าถ้าซื้อไปตอนนี้ก็จะมีตัวเมียอยู่สามตัวเนาะ ตัวผู้หนึ่งตัวนะครับอ่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับท่านผู้ชม น่าสนใจครับ โอ้
เงินก็เบี้ยว เงินอืม
ยอลูกยอยอ
อืม
หนาครับสำหรับแม่ อ่าแม่เงินเนี่ย
เอาไปเลี้ยงก็มีกำไรแน่นอน
เออ พอดีฝูงใหญ่นะครับเขาปล่อยไปเลี้ยงข้างนู่นกลางทุ่งนู่นนะครับ ก็เลยเหลือแต่แม่กับลูกน้อยอยู่นี่ ก็เลยไม่เห็น ก็เลยไม่เห็นลูกตัวโตเขานะครับกับลูกตัวรอง อ่า สนใจนะครับท่านผู้ชมครับ ผมว่าน่าสนใจครับ สี่ชีวิตเนี่ยจะได้ตัวเมียไปสามตัว ตัวผู้หนึ่งตัวตัวผู้ตัวนั้นน่ะใช่ลูกเจ้าทองไหม
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ลูกอีกคนลูกคนละพ่อ
อ๋อลูกอีกพ่อหนึ่งนะครับ อ่า
ลูกของเจ้าหนุ่มแล้วอีตัวนั้น
ตัวนั้นก็เป็นเป็นเป็นควายที่เราเราจูงแม่เงินนี่ไปทับใช่ไหม
ถึงไม่ลงไปทับ
พันที่ว่าพันห้านะ
ครับ
เออนะครับไปไปจ้างทับนะครับลูกตัวผู้นะไปจ้างทับพันห้า อ่า สำหรับแม่เงินนะครับเล็บเนี่ยเป็นเล็บใหญ่นะครับ อ่าเล็บใหญ่เล็บกะลา เนี่ยครับเล็บใหญ่มาก ยอลูกยอ
เงินเงิน
เล็บแต่ห่วงลูกเด้อ
เงิน ลูก
สำหรับอัตลักษณ์ของแม่นะครับตาแต้มก็มีนะครับ อ่องชัดเจนนะครับอ่องชัดเจน
แต้มแก้มจำน้องรองเท้าครบ
นี่ทุกอย่างครบหมด ใบหูใหญ่สีขาวอ่องชัดเจนนะครับลูกก็ได้แม่ ผมว่าอัตลักษณ์จะสวยกว่าแม่อีก ลูกอะนะ เพราะว่าแข้งขาเนี่ยขาวชัดเจนเลยลูกนี่ น่ารักครับน่ารัก <laughs> ใบหูสีขาวนะครับ อ่องนี่อู้ยยาวขึ้นมาจุดเง่าหูเลยอ่องเนี่ยนะอ่อง
จริง
สองอ่องเลยครับ
ยันเงาหู
เออ
ถึงบนหูเลย
โอ้ ถุงเท้าชัดเจนครับ อ่า ท่านผู้ชมครับ อ่าขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่คืออ่าผลิตภัณฑ์นะครับมาจากที่เดียวกันกับ อ่า เจ ที Smart Buff นะครับมาใหม่ครับเป็นของวัวนะครับชื่อผลิตภัณฑ์ชื่อวินเนอร์นะครับ ตัวนี้เสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับแล้วก็บำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับกำจัดของเสียที่ค้างค้างสะสมในร่างกายนะครับ เพิ่มกล้ามเนื้อและโครงสร้างปรับประสิทธิภาพระบบดูดซึมอาหารในร่างกายนะครับตัวนี้สำหรับวัวโดยเฉพาะนะครับกินได้เฉพาะวัวเท่านั้นนะครับชื่อผลิตภัณฑ์ชื่อวินเนอร์นะครับ สำหรับวัวหนึ่งตัวนะครับสองช้อนอ่าหรือน้ำนะครับประมาณ อ่า ห้าสิบลิตรนะครับอ่าสองช้อนน้ำห้าสิบลิตร อ่าหรือจะผสมกับหญ้ากับอาหารเม็ดก็ได้นะครับหรือจะให้วัวทั้งฝูงเลยนะครับ อ่าวัวทั้งฝูงก็คือซองนี้นะครับห้าร้อยกรัมนะครับห้าร้อยกรัมก็คืออ่าใส่น้ำได้ สองพันห้าร้อย ลิตรนะครับซองนี้นะอ่าซองนี้ก็คือห้าร้อยกรัมนะครับ ราคาก็คืออ่าสามร้อยเก้าสิบบาทครับผมตัวนี้ถ้าใครซื้อนะครับสามซองนี้นะครับซื้อสามซองนี้นะครับ แถมเสื้อยืดหนึ่งตัวนะครับราคาลดลงมาที่ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะครับท่านผู้ชมครับฟรีค่าส่ง เจ ที Smart Buff อ่าทุกท่านรู้กันดีนะครับตัวนี้เป็นสูตรควายรุ่นสีเหลืองนี่นะครับช่วยในเรื่องของอ่าระเบิดโครงสร้างนะครับขยายโครงสร้างเพิ่มพูนกล้ามเนื้อแล้วก็ทำให้ควายเนี่ยเจริญอาหารกินอาหารดีนะครับ ตัวนี้ถ้าอ่าอย่างอย่างเจ้าอะไรนะทองจูเนียร์นะครับทองจูเนียร์เนี่ย อ่ารุ่นนี้นะครับตั้งแต่ ยานมแปดเดือนยันสามขวบกินสูตรนี้ได้นะครับกำลังคุ้นอยู่นะครับกินตัวนี้ทำให้ควายเนี่ย ระเบิดโครงสร้างนะครับจะเจริญเติบโตได้ กว่าปกติดีนะครับตัวนี้สูตรพ่อพันธุ์คือสูตรสีน้ำเงินนี่นะครับ เสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับแล้วก็ขยายกล้ามเนื้อนะครับไม่ทรุดโทรมนะครับขณะที่เราจะคุมแม่ อยู่กี่แม่ก็ช่างนะครับจะไม่ซูบผอมนะครับ สำหรับน้ำเชื้อสเปิร์มนะครับบำรุงสเปิร์มนะครับไม่อ่อนแอผสมติดง่ายนะครับแล้วก็เรายังมีแม่พันธุ์นะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ท่านผู้ชมใช้ดีมากนะครับซื้อแล้วซื้อซ้ำนะครับสูตรนี้คือสูตรแม่พันธุ์นะครับช่วยในเรื่อง ของการทำให้แม่พันธุ์เนี่ย ที่ไม่ขึ้นสัดนะครับก็กินปุ๊บก็สามารถขึ้นสัดได้หรือถ้าไม่ค่อยติดนะครับกินเข้าไปแล้วก็ทำให้ติดง่ายด้วยเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ไปฟื้นฟูระบบสืบพันธุ์นะครับ ระบบสืบพันธุ์ของควายแต่ละตัวเนี่ยบางตัวดูสมบูรณ์นะครับแต่ว่าระบบภายในเขาไม่ค่อยดีนะครับฉะนั้นตัวนี้จะเข้าไปฟื้นฟูนะครับ ทำให้ทับติดง่ายแล้วก็พอทับติดแล้วก็จะบำรุงลูกในครรภ์ด้วยบำรุงน้ำนมของแม่ด้วยนะครับลูกเกิดมาก็จะได้ดื่มน้ำนมที่มีคุณภาพนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ลดการแท้งได้ด้วยนะครับลดการแท้งได้ด้วย สูตรนี้สูตรแม่พันธุ์นะครับท่านผู้ชม สูตรนี้เป็นสูตรพิเศษนะครับของควายนะครับเจที่สมาร์ทบัฟเนี่ยครับคุณสมบัติเด่นของควายแซบนะครับเสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับเพิ่มน้ำนม และโตไวนะครับสร้างกล้ามเนื้อและโครงสร้างระบบสืบพันธุ์ดีผสมติดง่ายนะครับกำจัดของเสียและเพิ่มเชื้อดีสูตรนี้เป็นสูตรพิเศษกินได้ทุกเพศทุกวัยนะครับสำหรับกระปุกเล็กนะครับสูตรนี้ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมซื้อครบสามกระปุกนะครับไม่ว่าจะเป็นของควาย กระปุกหรือว่าจะเป็นของวัวก็ได้ครับรวมกันทั้งควายและวัวนะครับราคาเท่ากันนะครับสามร้อยเก้าสิบบาทผลิตภัณฑ์เจทีสมาร์ทบัฟนะครับหรือจะเป็นผลิตภัณฑ์วินเนอร์นะครับสำหรับวัวโดยเฉพาะ ครบสามชิ้นเมื่อไหร่นะครับแถมเสื้อยืดแขนยาวหนึ่งตัวนะครับ แต่ว่า ลกแม่เนี่ยเรายังไม่ ไม่แน่ใจว่ามันมันคลอดหรือยังนะ เหมือน แต่ว่ามันก็น่าจะออกกันนะ พอเขาออกกลางคืนนะครับตื่นมาก็ไม่เห็น แต่ว่ามันมีอะไรไหลออกมาเนี่ย <laughs> แล้วถ้ามีท่านผู้ชมซื้อเนี่ยกี่วันถึงจะขนย้ายได้ลูกตัวเท่านี้
ที่ซื้อมาที่ ซื้อนั่นมาอาทิตย์เดียวก็ก็ยายเลย
เนี่ย
ครับ
โอ้ ประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็คงจะแข็งแรงอะเนาะ คงจะขนย้ายได้นะครับท่านผู้ชม อ่าก็จะเป็นอีกแม่หนึ่งนะครับที่ ที่อยากจะจะให้พิจารณาครับเพราะว่า อ่าสี่ชีวิตอาจจะมีหนึ่งหัวใจในท้องของลูกสาวนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทท่านผู้ชมครับ เออ ว่าเห็นหยังลูกเจ้าดอก เออ เขาอาจจะห่วงลูกเขานิดนึงครับ นี่คือความอ่างความหนาของแม่ น่ารักครับน่ารักเออขวัญคู่อยู่ตรงนี้เอ้ายางไม่เราบ้านนี่ โอ้ยเนาะ พุ่น
ได้จากนี้
เออ ท่านผู้ชมครับ สนใจก็ทักมานะครับที่เบอร์ของลุงเอียดนะครับ สี่ชีวิตหนึ่งหัวใจนี่อาจจะนะครับอาจจะหนึ่งหัวใจในท้องของลูกสาวนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นเอ้ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันครับท่านผู้ชมครับ
ขวัญกลมจริงๆเลย
เอาละ คงจะ อ่าเห็นกันแล้วเนาะ
ต้อง สามขวัญอีก
ฮะ
สามขวัญอีกเมื่อไหร่
ไงอยู่โอ้ยขวัญเยอะขวัญขวัญขวัญดีๆเยอะนะครับ อ่าให้ดู ให้ดูเล็บอีกครับเล็บใหญ่ครับแม่เงินเนี่ย เล็บกะลาเล็บใหญ่ครับ อืมผมก็ไม่กล้าเข้าใกล้มาก เอาละครับท่านผู้ชมครับ ฝ่ายชาแนลชัยมงคลนะครับ ก็ขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะ อ่า ลุงเอียดสวัสดีครับผม
ครับ